ที่เอาซะแล้วฉันออกขอแบบว่ามันสูงเท่าไรนะว่าไม่
เอาละอ่านี่หนักกว่าห้าสิบโลเหมือนกัน
เออ
อันนี้อะไรครับ
เราที่กำลัง
กากปาล์ม
เอาส่ง
หนึ่งสองครับผม
นี่รู้ถึงเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวจะว่าอาหารไม่คมเลย
เสื้อแดงเป็นของฟาร์มเหรอ
คนตาในมุกยืนปิ้งเสาอย่างนี้หมดกัด
เดี๋ยวต้องทำเองได้นั่นแล้วแค่
แล้ว
ตั้ง
น้ำตาลนี้จะใช้กี่โลดี
เอาน้ำตาลเอาแค่ความหอมเนี่ยจำกัด ไม่มีอะไรดอกน้ำตาลเนี่ย
เทเทเลย
เท มันเทเอาสักประมาณขวดพอ
ที่นี่มันจะออกไปไง พี่ช่วยอันนี้ให้หน่อย
เท
ช่วยถือตัวนี้ให้หน่อยอันนี้ไลฟ์สด
ยาว
ตัวนี้วิดีโอ
อันนี้แหละนั่นกากน้ำตาลกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้สวยสวยหอมหนังนู้นว่ะหึ
ใส่ให้หอมหอม เอามาเป็นนี้
อย่าไปเอียงไลฟ์สดตรงตรงตรง
นี่ครับลูกครับแล้วนั่นคือ
หอมไหมไม่กินหอมใส่น้ำตาล
หอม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 จากน้ำตาลมี
คือสิแซบเนาะ
มีกากปาล์มเหรอครับใช้กากปาล์มเหรอครับ
ใช่กากปาล์มเม็ดเม็ดใน
กากปาล์มเม็ดในแล้วก็มี
มันบด
มันบดมี
ข้าวโพดบด
โพดบด
กากถั่วเหลืองบด
กากถั่วเหลืองบด
แล้วก็ลำอ่อน
ทำอ่อนมีเกลือแร่ด้วยไหมครับ
มีเกลือแร่
แร่ธาตุ
แร่ธาตุ
มีแร่ธาตุด้วย
ไดแคลเซียม
ครับ มีครบสูตรเลย
ฟีฟีมิกพีมิก
พีมิกพีมิกคืออะไรครับ
พีมิกคือเสริมพวก
เสริมพวกสี
โครงสร้าง
สีหรือเปล่า
สี สีโครงสร้างพวกนี้
อ๋อ สีผิวสวย
สีสวยโครงสร้าง
แสดงว่าคนกินก็สวยเหมือนกัน
ใช่ แล้วมีเกลือเม็ดด้วย
เกลือเม็ด เกลือเกลือเม็ดนี่บำรุงอะไรครับ
เกลือเม็ดเนี่ยมันช่วยให้
เกลือแร่ป่ะ
เป็น
ใช่ เหมือนเกลือแร่
เกลือแร่เสริมสร้างพลังงานให้ตัวนี้มันเรียนมันเรียนลง
เอาของมากัด
เดี๋ยวพอพอมันปล่อยออกปุ๊บตัวนั้นก็ลง มันก็ผสมต่อตัวนิดหน่อย
โอ้ยมันไปไม่สุดหรือเปล่า
มันมาขึ้นมาแล้วแหละเข้าหรือยังครับประมาณนี้ เข้าไหม
อย่าง
ยัง
ถ้าถ้าอยากให้มันเข้าดีเราต้องเทเรียงอย่างเงี้ย มันจะประหยัดเวลา
มันมันต้องแบ่งสายลุงที่ที่มันเล็กตัวนี้ให้มันลากได้กว้างครับ
อืม
พอดีหนักก็เลย
อันนี้
รถ
รับ
อ่า
ยืนถ้ามันมีที่ยืนมันจะง่ายสะดวกกว่านี้นะ
ไม่ทั่วถึง
เพราะว่ามันแรงยกมันมันอยู่อยู่ต่ำไง <laughs> อยู่ต่ำไม่มีแรง
อันนี้ อันนี้มันยังไม่ทั่ว
สวยครับ
เออยัง
ที่ชื่อฟาร์มอะไรครับนี่
ชื่อฟาร์มมีชื่อฟาร์มไหมคะ
นงนุชฟาร์ม
นงนุชฟาร์มนะครับตัวนี้อยู่ที่
นงนุชฟาร์ม อยู่ที่ไหน
ครับอยู่บ้านอะไรครับพี่
บ้านสะเดาอิน
บ้านสะเดาเอนตำบล
ตำบลตะโนดอำเภอโนนสูง
ตำบลตะโนด อำเภอโนน